ฉันไม่ได้เอาหน้าเข้าโบสถ์นะ
อ้าวเห็นหิ้วมาผมก็นึกว่าปู่
มีธุระอะไรล่ะพาเมียมาหาข้าเนี่ย
ไม่ใช่เมียอาจารย์
อ้าวนั่นใคร
อันนี้ผู้บริหารอาจารย์
หน้าเหี้ยๆอย่างเงี้ยผู้บริหาร
ครับหรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าบอสครับผม
ค่ะ
โอ้บอสพูดแล้วจะหาว่าคุยนะ
คุยได้เลยอาจารย์
ฮะไม่ว่าจะเป็นผีดิบ
โอ้โห
ผีกระหังผีกระสือ
โอ้โห
ผีตายท้องกลมผีเด็กแม่ลูกอ่อนฉันปราบมาหมดแล้วให้มันมาบนฟ้าให้มันมาใต้ดินให้มันติดปีกบินกูจะปราบให้ราบราบราบ
สมคำร่ำลือจริงๆ
ดุไหมล่ะผี
ดุมากๆค่ะ
จริงเหรอ
พวกเราอดรนทนไม่ได้จริงแขกที่โรงแรมนี่พักกันไม่ได้เลยอาจารย์มันตามหลอกตามหลอนจนพวกฉันเนี่ยต้องมาหาอาจารย์นี่แหละ
แสดงว่าผีตัวเนี้ยมันเฮี้ยนใช่ไหม
สุดเฮี้ยนเลยอาจารย์
งั้นมันต้องเจอกับกูมันยังไม่รู้ฤทธิ์เดชของกูซะแล้ว <laughs> มันก็ต้องมีค่าครูกันหน่อย
ครูทำอะไรผิดเลยไปฆ่าเขาอาจารย์
เคยโดนถีบหน้าไหมลูก
โอ้โหอาจารย์ผมก็หยอกอาจารย์เล่นอยากให้อาจารย์สนุกสนานนะอาจารย์จ๋า
ค่าครูเนี่ยหมายถึงว่าเราต้องเอาตังค์ให้อาจารย์เขา
พูดเก่งนะ
ครับ ไม่ใช่เมียนะ
ไม่ใช่นะ
ผู้บริหาร อาจารย์คิดเท่าไหร่
คิดเท่าไหร่โรงแรมนั่นสร้างเท่าไหร่50 บาทเหรอ
5 ล้าน
5 ล้าน
ฉันเอาเท่านั้นแหละ
โอ้โหฉันคิดว่ามันจะแพงไปนะอาจารย์นะลดให้สักหน่อยไม่ได้เหรอ
นี่ฉันล้อเล่นนะ
อ๋อ
ฉันไม่เรียกถึงขนาดนั้นหรอกฉันได้เป็นหมอที่มีชื่อเสียงโด่งดังหนังสือพิมพ์ลงมันเกียงกาวปราบทั้งประเทศไทยทั้งประเทศนอกฉันเก่งมากๆเอาง่ายๆเรียกกันแบบไม่ต้องต่อกันแล้วกัน50,000
50,000
อย่าต่อนะไม่มีทางนี่ฉันช่วยฉันเซลล์สุดๆแล้ว
ฉันสู้ได้เต็มที่1,700อาจารย์
ตกลง
อ้าวไหนบอกไม่ให้ต่อไง
ข้าเรียกให้เองต่ออยู่แล้ว
โอ้โหอาจารย์ ตกลงราคาที่1,700ใช่ไหม
ใช่
ถ้าอาจารย์ปราบผีเก่งจริงแล้วก็ ฉันจะเพิ่มให้อาจารย์อีก500เป็น2,200
เดี๋ยว ก่อนจะไปเนี่ยนะ <laughs> จู่ๆจะไปเลยนะมันไม่ใช่ที่ มันต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อน
ดูฤกษ์ดูยามเอางี้แล้วกันอาจารย์ฤกษ์ยามไม่ต้องดูเดี๋ยวเพิ่มให้800แล้วแถมผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ไปเดี๋ยวนี้เลย
อ้าว
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไม่ดูฤกษ์แล้วเหรออาจารย์
ไม่ต้องดูฤกษ์แล้ววันนี้ฤกษ์ดีที่สุดไป
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง RightComedy ของเราเท่านั้นนะครับ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบกับความสนุกสนานนะครับ อย่าลืมนะครับผมเข้ามากดติดตามนะครับ
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆคลิปดีๆกดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกด